นี่ทุกคนได้จริงครับทุกคนได้จริงครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมันได้จริงว่ะ ยี่สิบ diamond นะทุกคนได้จริง เฮ้ย แอปนี้มันได้จริงครับทุกคนลองไปโหลดกันดูนะครับผมมันได้จริงนะเนี่ยเฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้ เฮ้ย มันได้จริง
คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้เครื่องบินในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำว่าซ่า
กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวเคราะห์กันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาดูแอปนี้นะครับผมแอปอ่าโปรเพชรนะครับผมมันจะโปรได้จริงหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็โปรครั้งแรกของพี่เหมือนกันนะเห็นคนอื่นเขารีวิวกันว่ามันได้จริงนะครับทุกคนพี่ก็เลยอยากจะมาลองดูว่ามันได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะเป็นคนทดลองให้น้องๆดูครับว่ามันได้จริงหรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะผมให้เรากดเข้าไปที่ Play Store เราไปเจอกันที่ Play Store เลยโอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะผมพิมพ์ค้นหาตามพี่ได้เลยนะครับนี่ ตามที่มันขึ้นอยู่เลยนะครับผมทุกคน เราก็กดจากที่เรากดเข้ามาแล้วเราก็ลองกดเปิดดูนะครับ พี่จะเป็นจากที่เราเข้ามานะครับผมก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ มันก็จะให้เราใส่อะไรเนี่ยใส่ชื่อ ยู ไอ ดี ของเรานะครับผมชื่อชื่ออ่าชื่อในเกมของเรานะของพี่ก็จะชื่ออ่า T A E T Y X ทู นะ แล้วข้างล่างก็เป็น ยู ไอ ดี ของเรานะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้จริงหรือเปล่าเอ้ย ยู ไอ ดี พี่ ยู ไอ ดี พี่ ยู ไอ ดี พี่ เดี๋ยวผม แล้วก็กดยืนยันเลยนะครับทุกคน เอ้า เงี้ยเอ้ยนี่ทุกคนได้จริงครับทุกคนได้จริงครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมันได้จริงว่ะ ยี่สิบ diamond นะทุกคนได้จริง เฮ้ย แอปนี้มันได้จริงครับทุกคนลองไปโหลดกันดูนะครับผมมันได้จริงนะเนี่ยเฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้ เฮ้ย มันได้จริงครับทุกคน ทุกคนมันได้จริงนะครับทุกคนคือเมื่อกี้พี่ไปสุ่มของรางวัลหมดแล้วนะยี่สิบ diamond นะ ถ้าใครชอบใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะมีอ่ะแอปดีๆมาแนะนำให้อีกนะครับผม บ๊ายบาย
Perfect.